X กำลังสองบวกสี่ ส่วน x เท่ากับหกนะเท่ากับ x กำลังสามลบ a x กำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็บวก b นะต้องหาว่า a คูณ b ได้เท่าไหร่ นะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ คือข้อนี้เราใช้สูตรอะไรดีลูกหน้าลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองเราจะใช้สูตรนี้นะมาช่วยการทำอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองคิดดูเลย ก็คือจากสูตรเนี่ย x กำลังสามนะลบ a นะ ส่วน x กำลังสามยกกำลังสองเนี่ยนะจากตรงนี้นะจากเอาแค่เฉพาะตรงนี้นะลูกมันก็จะได้กลายเป็นหน้ากำลังสองก็เป็น x กำลังหก ลบสองหน้าคือ x กำลังสามหลังคือ a ส่วนด้วย x กำลังสามใช่ไหม x กำลังสามแล้วก็ บวกกับ a ส่วนด้วย a กำลังสองแล้วก็ x กำลังหกเพราะว่าเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองอีกรอบนึง นะก็ตรงนี้ก็เราตัดทิ้งได้ นะมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ x กำลังหกลบ สอง a บวก a กำลังสองส่วน x กำลังหก เสร็จแล้วเราก็ไปเหลือบมองตรงนี้อ้าวโอ้โอเค คราวนี้ตรงนี้เราจะต้องมีบวก b เข้าไปใช่ไหมตรงนี้มีบวก b ครูก็เขียนตรงนี้ขึ้นมาใหม่ก่อน นะ เท่ากับนะในวงเล็บนี้เมื่อกี้เราหาได้คือตัวนี้ นะเสร็จแล้วตรงนี้จะมีบวก b เข้าไปครูก็ใส่บวก b เข้าไปมันจะได้ตรงกันเลย คราวนี้เราก็ก็ดูแล้วถ้าเราจะจัดรูปนะถ้าเราจัดรูปเนี่ย ให้มันเหมือนกันฝั่งนี้นะครูจัดรูปเลยนะเป็น x กำลังหกบวกสี่ส่วน x กำลังหก เท่ากับเนี่ยครูจัดรูปตรงนี้กลายเป็น x กำลังหกบวก a กำลังสองส่วนด้วย x กำลังหก เสร็จแล้วไอ้สองอันเนี้ยก็คือลบ a บวก b ครูไว้ลบ สอง a บวก b ครูไว้ข้างหลัง นะ เราจะเห็นว่าชุดนี้กับชุดนี้มันตรงกัน อ่าเพราะนั้นเราดูแล้ว a กำลังสองเท่ากับสี่ได้เลย อ้าวครูครับแล้วตรงนี้มันตรงกับเลขอะไรเดี๋ยวนะครูเขียนไม่ค่อยสวย ใช่ไหม ครูครับแล้วตรงนี้ตรงกับอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรก็คือสามารถต้องมี ก็คือบวกศูนย์เข้าไปตรงนี้ อ่ะเราก็จะได้ว่านะ a กำลังสองนะเขียนใหม่เลยนะ a กำลังสองเท่ากับสี่อันหนึ่งนะซึ่งนะ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ลบ สอง a บวก b เท่ากับศูนย์ นะหรือ b เท่ากับ สอง เอ ง่ายๆย้ายไปก่อน เพราะฉะนั้น a ได้กี่คำตอบลูก a จะเท่ากับถอดรูทเนี่ยอะไรคูณกันได้สี่มีสองกับลบสอง โอเคไหม ถ้า a เท่ากับสองเราก็จะได้ว่า b เป็นเท่าไหร่ b เท่ากับสองคูณกับสองก็เท่ากับสี่ ซึ่ง a คูณกับตัว b เนี่ยเท่ากับสองคูณสี่เท่ากับแปด อ่าอันที่หนึ่ง อีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่า a เท่ากับลบสอง b ก็เลยเท่ากับสองคูณกับลบสองก็เท่ากับลบสี่ ถ้าเรา a คูณกับตัว b ก็จะเท่ากับลบสองคูณกับลบสี่ก็เท่ากับแปดเหมือนเดิม ข้อเนี้ยไม่ว่าจะใช้เป็นบวกหรือเป็นลบอ่ะมันจะได้แปดเหมือนกันข้อนี้ตอบแปด เข้าใจไหมครับนะเข้าใจพิมพ์เข้าใจครูหน่อย ใครใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ